สวัสดีครับ อยู่กับช่องโอเล่ เอ็ม อี สองครับ วันนี้ บรรยากาศทุ่งนาตอนนี้มือปราบครับ ช่วงนี้ก็ ปิดครับด้วยมาตรการโควิด ปิดร้านปิด สิบสี่ วัน อากาศก็หนาวมากครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูทีมงาน เอ็ม อี ครับ มาจะใส่อีกกันดีกว่าว่า มีสมาชิกกี่คน แล้วก็กำลังทำอะไรกันอยู่ ดูข้างหลังครับ โอ้โห แต่ละคน กำลังทำงานขมักเขม้นโต้งขาล็อก เฮ้ย พี่เค อ๋อ พี่เค พี่ยันอยู่ เอ้า ใครคนอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ทำอะไรกันอยู่ ทีมงาน เอ็ม อี มาจากไสอีก ทำอะไรกันอยู่ครับ โอ้ ใครครับเนี่ย โต้งขาล็อก เสือโต้ง นี่ เสือเคดำ
ว่าไงครับ
<laughs> นี่เสือยัน
ครับขอ
ครับ เอ้า ข้างหลังใครอ่ะ
น้องใหม่น้องใหม่
สนิทครับผม
ใครนะ
สนิท
เอ้า
ตายสนิท
หนึ่ง สอง สาม ผมสี่ ใครคนนะเนี่ย ห้าคน โว้
สิหามลง
ใครอ่ะ ไหนไหนพี่มาคุยหน่อยนี่ครับ
คุยหน่อยพี่
พี่มาคุยหน่อยครับ
จากไหนครับ
มาจาก
มาจากเบญจลักษ์ศรีสะเกษครับ
มาแต่ใสอะไรยังไง มาตอนไหนยังไงไม่รู้เรื่องเลยครับ เอฟ ซี เขาไม่รู้เลยเนี่ย มาพี่ไปนั่งหน่อยอ่ะ ขออนุญาตเหน็บไมค์หน่อยนะครับ อ่า
อ่า
พี่นั่งอ่ะ
หลบหนีคดีมาเปล่าเลยถามด้วยนะพี่
นั่ง พี่ยังไงมายังไง
มา
มาอยู่กี่วันแล้วครับเนี่ย
มาอยู่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยครับ
ที่หนึ่งแล้วห้าวันเหรอ
ห้าวันแล้ว
มาอยู่ห้าวันแล้วเนาะ
ครับผม
ลูกพี่ก็ให้อยู่เนาะ
ครับ
คือมาแต่ใสเหมือนกันมาเรื่อยๆหิ้วกระเป๋ามาเหมือนกัน
มา เที่ยวกระเป๋ามาจากอุบลครับ
จากอุบล
เริ่มต้นจากศรีสะเกษเบญจลักษ์ครับ
เบญจลักษ์ศรีสะเกษ
ครับ
ลูกพี่ก็ให้อยู่แต่วันที่หนึ่ง
ให้อยู่ครับ
แต่แกก็ไม่ได้ถ่าย
ครับ
ไม่มีเวลาแล้วพี่ไม่มีเวลา
เออลูกพี่ไม่มีเวลาไม่ถ่าย ดูทรงแกก็อาจจะไม่ถ่ายหรอก เพราะว่า ก็ยังไงอะ นานแล้วปกติสามวัน แกก็ถ่ายทุกคน
อันนี้อากาศ
พี่แนะนำตัวเองหน่อย
ผมสนิทสมิธมริยาครับ ชื่อเล่นสนิท
ชื่อเล่นสนิท
ครับ ชื่อจริงสมิธมริยา
ที่เล่นสนิทคือสนิทสนมเนี่ยนะ
ครับผม
ผมว่าให้พี่ชื่อสนมเนี่ยมั้ง
สนม <laughs> สนมโอ้ยสนม
สนมนางในเหรอ
ไม่ใช่
นางใน
สนมนางในเปล่า
สนมสนมนางในมั้ง
เอ
เฮ้ย
อ
ห้องเต้มันสนมไม่ได้หรอก
เออนี่ห้องเต้ครับห้องเต้นั่งอยู่นี่
เออห้องเต้
ห้องเต้นั่งอย่างเงี้ย
ห้องเต้นั่งครับล็อกขาล็อก
ห้องโต้งโต้งห้องเต้เลย
โตเป็นห้องเต้พี่เป็นสนมนางใน
ครับ ครับสนมนางใน
เขามีโฮงเฮาอีกเปล่า
ของเรา
จะหลายเรื่องใหญ่นะ
ขนาดนั้นเลย
เออ พี่นึกไงอยากมาอยู่
อยากอ่าน YouTube พี่จอนนี่แล้วอยากมาดูน่าสนุกดี
ดู YouTube บ่อยไหมเธอพี่อะ
ดูดูทุบบ่อยครับ
ตามบ่อยหรือเปล่าพี่ติดตามบ่อยเปล่า ตาม
ดูพวกเราบ่อยไหม
ฮะ
ดูพวกผมบ่อยไหม
ดูบ่อยครับ
โต้ขาล็อกบ่อยไหม
บ่อยครับ
พี่เคดำก็ดูอยู่
ดูอยู่ครับ
พี่ยัน
พี่ยัน
ดูอยู่
ไอแอนไม่ค่อยแอนนี่ดูดูอยู่
อ้าวแล้วบอกเป็นเพื่อนกันไงพี่
เออ พี่อายุอะไรอ่ะ
เจ้าก็ว่าว่า
อายุห้าสิบเอ็ดแล้วครับ
กันเด้
ห้าสิบเอ็ด
ครับ
อยาก
ห้าสิบเอ็ดแต่ยังมีไฟอยากจะมาอยู่แบบนี้ฮะ
ยังมีอุ่นๆอยู่ครับ
ห้าสิบเอ็ดเข้าเข้าพี่ยันนะเข้าพี่ยันเลย
ครับ ครับผม
พี่
นะ
แค่เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อนพี่ยันบอก
สมัยเรียนเลยเออสมัยเรียนเลยนะ
แล้วรู้จักกันไหมเนี่ยอายุเท่ากันเพื่อนสมัยเรียนหรือ
เออ
ไม่ไม่รู้หรอกครับ
เปล่า
ไม่รู้
พี่ยันเมื่อก่อนก็ไปอยู่แถวนู้นแหละ
เพิ่งมารู้อยู่ตรงนี้ครับ
ฮะ
เพิ่งมารู้อยู่ที่นี่ครับ
อยู่ที่นี่
ครับ
เป็นเพื่อนไหม
มาอยู่ได้สี่ห้าวันไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เพื่อนกันหรอ
ครับ แต่ เราไปอาจจะไม่อาจเป็นเพื่อนกันนะครับ
เอาจริงๆเอาพี่อยากมาทำอะไรมาแต่งเพลงที่อยากตัวแรกที่บอก
มาอยาก แต่งเพลงร้องเพลงครับ
อยากเข้ามาแต่งเพลงร้องเพลง
ครับ
แต่อายุเราเกินแล้วเนาะ
ครับผม
อายุเกินแล้ว
แต่หน้าตาก็ไม่แก่แล้ว
หน้าตาก็
แก่แล้ว
ใช่ครับ ไหนพี่มีเพลงมาฟังให้ผมสักเพลงไหม
มีครับ
ที่ร้องเพลงอ่ะร้องให้ได้ไหม
ได้ครับ ผู้สาว
ทุกคนเงียบนะ
ชื่อเพลง
ฟังเพลงพี่หญิงหน่อย
ผู้สาวสำน้อยเอิ้นข่อยพ่อใหญ่ครับ
เพลงผู้สาวสำน้อย
เอิ้นข่อยพ่อใหญ่
เอิ้นค่อยพ่อใหญ่
ครับ
เอาเป็นจังไหนนอกบัดนี้อ่ะ
คือว่าผู้สาวสำน้อยเอิ้นเอิ้นว่าข่อยนี่พ่อใหญ่แต่อายุไล่เลี่ยกันครับผม
โอ้ อ่ะ
ไอ้บอก
ผู้สาวสำน้อยเอิ้นข่อยพ่อใหญ่ มาอุกใจหลายโพนหายเอาเหลือ อยากนอนอยู่บ้านขี้คร้านเฮ็ดงานข่อยเบื่อบ่เป็นตาเสืออายุข่อยน้อยๆหนึ่ง
ก็พี่รักเสียงพี่ก่อนเลยพี่
คาดบ่ถึงว่าเจ้าสิเว้าใส่
เอา
คันเป็นไปได้สิฟาดไม้ให้ถึง
ไม่มีอันมันหยาบไง สองอันประกบเลย
เว้ามาสมแขวเห็นแล้วอยากเข้าครึ่ง
เออเอาหยาบลงนี่
มาด
เฮ้ยลงไป
คาดบ่ถึงว่าเจ้าสิเว้าใส่ คันเว้าไปหลายยันเจ้าว่าอ้ายบ้า
อย่าสั่นอย่าหนาดูแก้วจะแตกแก้วหลายลูกแล้ว
อยากเฮ็ดบุญหาอยากไปเว้าให้เข้าใจ
มาด
แต่ยินคำเว้าของเจ้าแล้วอ่อนใจ สิเฮ็ดจั่งใดให้เจ้าเข้าใจดี สี่สิบปีอ้ายนี้ยังแจ๋วคิดเบิ่งแล้วเราห่างกันนิดนึงคือสิเป็นไปได้ถ้าใจเจ้าส่งถึงห่างกันนิดนึงคือสิบ่เป็นไร ผู้สาวสำน้อยเอิ้นข่อยพ่อใหญ่ มาอุกใจหลายโพดหายเอาเหลืออยากนอนอยู่บ้านขี้คร้านเฮ็ดงานคอยเบื่อบ่เป็นตาเสืออายุข่อยน้อยหนึ่งผู้สาวส่ำน้อยเอิ้นข่อยพ่อใหญ่ ผู้สาวส่ำน้อยเอิ้นข่อยพ่อใหญ่ ผู้สาวส่ำน้อยเอิ้นข่อยพ่อใหญ่อ้าว
ป๊าดแต่งเองครับมันเนี่ย
แต่เองครับ
ป๊าดแต่เพลงพี่ออกมันออกรุ่นเก่าๆเนาะแบบหมอลำเก่าหน่อย
ครับผมรุ่นเก่าครับ
ถ้าไม่แน่นะท่านท่าน
รุ่นเก่าแบบสายันครับ
ถ้าในห้างพี่โจนี่ได้ดูก็อาจจะก็ได้ เพราะว่าแกไม่ได้ถ่ายก็ฝากช่องผมไว้แล้วกัน ฝาก มีเพลงเดียวเหรอ
มีหลายเพลงอยู่ครับมีหลายเพลงอยู่ครับ
เห็นร้องเล่นอยู่หลายเพลง มีเพลงอีกเพลงไหมเพลงเพลงเรียนรามเลยน่ะ
เอาว่า เอา ผู้ให้พ่ายสาวราม
ฮะ
ผู้ให้พ่ายสาวราม
ผู้ให้ค่ายสาวราม
พ่าย
อ๋อ
ผู้ให้พ่ายสาวราม
ผู้ให้พ่ายผู้ให้แพ้สาวแพ้สาวสาวราม
แพ้นั่นแหละแพ้นั่นแหละผู้ให้พ่ายสาวราม
อ๋อ ป๊าด
สาวรามเหรอ
สาวรามครับ
สาวรามคำแหงเหรอ
มีครับสาวรามก็มี
เป็นยังไงเอ้าลองดูสิ เห็นร้องเล่นอยู่
สาวรามคนสวย
ป๊าด
มัดผมมวยใส่เสื้อซ้อนสีมน ลืมหนุ่มโชเฟอร์คนจนที่น้องหน้ามนเคยบอกว่าฮัก เจ้ามาจากไป ตันเยื่อใยหลอกให้เสียทรัพย์ ลืมคนเคยส่งเคยรับน้องไปกลับตอนเข้าโรงเรียน เจ้านางข้างหน้า ไปมาจ้องตาไม่เปลี่ยนกินหอดสาวรามตอนเรียนหัวใจไหวเปลี่ยนไม่ทันตั้งตัวลืมอ้ายแล้วหรือ หรือเพียงข่าวลือทุนหัวได้ข่าวมีลูกมีผัวลืมหนุ่มรถทัวร์ส่งน้องเรียนรา สาวรามคนสวยมัดผมมวยใส่เสื้อซ้อนสีมน หรือน้องเห็นอายมันจน น้องหน้ามนจึงมาลืมกัน หลอกให้อายรอ หลายพอสอแล้วก็ ลืมกัน บ่คิดฮอดอายแน่บ่ จอมขวัญหรือว่าน้องนั้นที่อายมันจน สาวรามคนสวยมัดผมมวยใส่เสื้อซ้อนสีมน ลืมพี่แล้วหรือหน้ามนผู้ชายจนจนคนบ้านเดียวกัน พี่เป็นคนขับ ไปรับไปส่งทุกวัน ใต้ต้นกระโดนต้นนั้นจะส่งจอมขวัญหน้าบ้านทุกท
โอ้โหเป็น
ี
เฮ้ยเพลงนี้เพลง
ไงโต้งขาล็อกเป็นไง
เฮ้ยเพลงนี้ได้ว่ะเพลงนี้ดีว่ะ
เป็นไงพี่เค
เออได้ได้เพลงนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่แกะเนื้อให้ผมผมจะร้องเป็น
เป็นไง ได้ไหม เออ
ครับ
ภาษา
ไม่
ผม
สุพรรณดีกว่า
ถ้าเออเพลงนี้ลูกทุ่งเนาะ
ลูก
อืม
ถ้าแบบให้พี่เคร้องเป็นภาษา
ทุ่งครับ
แม่สาว
สุพรรณอ่ะ
ภาษาสุพรรณ
เออได้เพลงนี้เป็นลูก
เอ่อคงจะเข้าท่าเนาะ
ขึ้นยังไงนะมันขึ้นยังไงพี่ขึ้นยังไง
เพลงลูกทุ่ง
สาวรามคนสวยมาดผมมวยใส่เสื้อซ้อนสีมน
อ่าพอ
อ่า
สาวลามคนสวยใส่เสื้อสีมวย
ใส่เสื้อซ้อน
ใส่เสื้อสอนเอาเดี๋ยวพี่แกะพี่จดให้ผม
เออ
เดี๋ยวผมร้องเอง
เพราะว่าพี่อ่ะอาจจะอาจจะอายุเยอะแล้ว
ครับ
ถ้าให้เป็นรุ่นร้องหรือให้อะไรเนี่ยผมว่าไปได้
ก็คงทราบนะ ใช่ครับ
เนื้อเพลงลื่นหูเนาะต้นเนาะ
ครับ
เนื้อเพลงลื่นหู
สาวรามคนสวยใส่เสื้อผมมวยสวยเทน้องเจ้า
คือเนื้อเนื้อเพลงอะได้ อ่า แต่ว่าอาจจะเอาลูกทุ่งหน่อย
ครับ
ลูกทุ่งหน่อยช่วงนี้กระแสแบบอีสานอินดี้มาแรงไง ค่ายพี่จอนนี่ก็เน้นไปแต่อีสานอินดี้เนาะ อีสานลูกทุ่งอินดี้หรือว่า
เสียงนี้ที่ดังยามบ่อยฟังจำได้
โอ้ยหนาว
หรือเปล่า
น้องพี่นะอาจจะ อาจไม่แน่เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้นะ โต้งพี่เดเป็นไง
โอเคครับผ่าน
สมาชิกใหม่เราเป็นไงครับ
โอเคโอเคก็เดี๋ยวก็แบ่งหน้าที่การงานไปเลยว่าทำอะไรนะเดี๋ยวให้พี่ใหญ่เขาจัดการ
อ่า อ่าเดี๋ยวให้หัวหน้าโต้งจัดการ
ให้เฮียโต้งเปล่า เออการ ก็คือทำงานเนี่ยเดี๋ยวผมวันเพราะผมไม่ค่อยอยู่อ่ะพี่เดี๋ยวพี่ก็อยู่กับน้องไอ้
ครับ ครับ
ครับผมครับครับ
ตัวเล็กเนี่ยไอ้โต้งเนี่ย
นั่นแหละ
มันทำอะไรมันทำโต้งก็บอกพี่นะรู้ป่ะ ต้องทำอะไรบ้างบอกพี่เขาแล้วกัน
อ่าครับ
โอเค
ครับไม่เป็นไรครับอยู่กันเป็นพี่เป็นน้อง
เออ
ครับ
ช่วยกันทำงานหรอกก็ไม่มีใครอายุเยอะอายุน้อยก็อยู่ด้วยกันช่วยกันครับ อ่า เดี๋ยวก็อยู่กันนะครับ
ไอ้ ว่าชื่อมิตรชัยมริยาครับ
มิตรชัยบัญชา
มิตรชัยมริยา
ตายไปแล้วตายแล้วพี่
<laughs> มิมิตรชัยบัญชาตายเลย
อันนั้นมันตายไปแล้วพี่
มิตรชัยมรยาครับพี่อ๋อ
เออน้อง
ใน
นี่แหละครับ
ตายไปแล้วพี่โห
นามปากกาครับ
นี่แหละเรามาอย่างนี้เราก็อยู่แบบอดทนทำงานช่วยกันอยู่ไปนาน
ครับ
ครับพี่
เดี๋ยว ลูกพี่จอนนี่เขาก็เห็นความสามารถของเรามีอะไรอาจจะได้แต่งเพลงเหมือนตั้มมังดูใช่ไหม
ครับ
แต่งเพลงให้คนอื่นร้องเต็มค่ายเลยเมื่อก่อน แต่ว่าติดโควิด แต่ว่าเขาไม่นั่นไงออกไปก่อน
ยายของพี่ไหมผมเสร็จยัง
นิสัยอาจจะไม่ดีเราก็ดู
ครับ
แกดูนิสัยครับพี่จอนนี่
อืม
มาอยู่ที่นี่เขาดูนิสัยก่อนใจคอเป็นไงอยู่นานแกก็อาจจะ ปลุกปั้นได้อาจจะเป็นศิลปินแก่สุดในค่ายก็ได้ไม่แน่
ครับผม
อยู่ให้เต็มเย็นให้พอ
เขาอยู่ที่ความ
ขอให้รวย
อยู่ที่นิสัยใจคอ โต้งของเราเนี่ยอยู่กี่ปีแล้วโต้ง โต้งมานั่งคุยกับพี่หน่อยได้ไหมไง
แล้วนี่ตก
นะ ครับผมอ่ะออกไปข้างนอกกับพี่เคพี่ยันบ่อยช่วงนี้ไปทำงานข้างนอกแต่โต้งขาล็อกอ่ะอยู่กับพี่เขาเนาะห้าวันแล้วเนาะ
ครับ ครับ
เป็นยังไงโต้งขาล็อก พี่เขาเป็นยังไง
พี่เขาก็ดีนะฮะทำงาน ยอดเยี่ยมเลย
ทำงานเยี่ยมเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ ยอดเยี่ยมเลยครับ อืม
พี่ไม่รู้อะไรพี่ก็ถามเหมือนกันถามตรงแล้วกัน
ครับผม
ตรงมาอยู่มาก่อน
ครับให้โต้งสอนงานทำอะไรบ้างเนาะเออช่วยกันทำครับ
อะไรที่มันดูแล้วมันเลอะเทอะหยิบจับทำได้ทำเลย
อ่ะพี่มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ผมหน่อย
เออฝากอีกทีนะ
ฝากชื่อมิตรชัยมริยาไว้ด้วยครับ
เออฝากไว้ฝากตัวได้พี่บอกเลย
เห็น เห็นว่ามีช่อง YouTube ด้วยไม่ใช่
เออ ช่องอะไรฝากเลย
จำไม่ได้แล้วครับ
โอ้ย
<laughs> ไม่รู้
เออจำไม่ได้
เออว่าคนที่น้องชายที่บ้านทำให้
ไม่ไม่
โต๊ะ
เหรอ
ครับ
โต๊ะ
ไม่
ผม
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วโต๊ะไม่ฟาดแข้งฟาดเฮ้ยไม่ฟาดมันเปียกโต๊ะ
เป็นไรเดี๋ยวแกอาจจะเปิดใหม่ตอนหลัง
ผู้ให้ไพ่สลามนั่นแหละครับ
ไม่ฟาดมันเปียกแล้ว
ฮะ
ไม่ฟาดอ่อนเปียกเอาขึ้น
ที่เพลงว่าผู้ให้ไพ่สลามของมิตรชัยมริยาครับคุณผู้ชม
มิชัย
มิตรชัยมริยา
มิตรชัยมะ
ไม่ฟาดแข้ง
มริยาครับ
มะลิ
มริยาครับ
อ๋อ ดอกมะลิใช่ไหม
ครับ
อ๋อ มะ มิตร มิตรชัยมะลิยา
มิตรชัยมริยา
เออไม่ว่าแข้งฟาดตรงนู้นนะโต๊ะที่มันน้ำได้ไง
โอเค โอเค ไงเนาะ
ไม่ใช่แค่
ครับ
ฟาดเบาๆเลยพี่เอ๊ะเอาท้ายคลิปดิ
คลิปนี้ ฝาก คลิปนี้ปิดคลิปหน่อยครับ ทุกคนปิดคลิปหน่อย ไลฟ์ซีก่อนครับ
อันนี้นะ อ่ะครับก็ไม่มีอะไรมากอะไรไม่มากๆแล้วตรงพูดหน้า หน้าตรงพูดดิ
อากาศหนาวเนาะ
ไม่มีอะไรมาก
ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี โอเล่ เอ็ม พี สอง มากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเราทั้งห้าคน
วันนี้ก็เปิดตัวเรื่องน้องใหม่
วันนี้ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับ
แนะนำ แนะนำพี่สนิทนะครับผม
สนิท
ครับ
ได้เข้ามาร่วม ในบ้าน เอ็ม วี ของพวกเรา
ครับ
เอ่อ ต่อไปก็ เป็นคอนเทนต์อะไรก็ต้องติดตามดูนะครับผม ขอให้ ตัวท่านและครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุข มีแต่ความสมหวัง
คิดอะไรได้
แต่ร่ำร่ำรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม
สมปรารถนาครับ
สำหรับคลิปนี้ เราทุกคนก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ อาพี่เคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ